มาเลย หัวบัวดินที่เฮาถอนมาเนาะพี่น้องเนาะหรือว่าได้จากการสั่งซื้อหรือว่า นี่ค่ะ จะเป็นลักษณะประมาณนี้เนาะ นี่เป็นหัวบัวดินตัวนี้จะเป็นบัวดินสีชมพูเด้อค่ะเด้อ เป็นบัวดินสีชมพู ที่ได้จากการแยกหน่อของเจ้าของเนาะ ก็จะมาแนะนำวิธีการผ่าให้พี่น้องได้เบิ่งกัน ถ้าเฮาปลูกแบบรอขยายนี่ก็คือจะเสียเวลาแน่จะใช้เวลานานแน่แต่ถ้าเฮาผ่า ถ้าผ่าออก มันก็สิได้จำนวนหลายแล้วก็ขยายโตได้เร็วเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวนภาพรจะมาแนะนำ วิธีการผ่า ลำดับแรกก็คือได้หัวมาแล้วก็คือแกะ บางคนเพิ่นจะเอาตากแดดไว้สักสามสี่มื้อนะเพื่อไล่ความชื้นเพื่อบ่ให้เกิดเชื้อราหรือว่าเน่า นะคะ สูตรของนภาพรนี่ก็จะง่ายๆก็คือตัดหากออกตัดรากออกนะคะ ขออนุญาตใส่ภาษาอีสานเด้อพี่น้องเด้อหวังว่าพี่น้องก็คงจะฟังเข้าใจอยู่เนาะ ก็ ใส่มีดธรรมดานี่แหละจ้ะตัดมีดทำครัวธรรมดา นี่ค่ะลักษณะหัวจะประมาณนี้ ลักษณะหัวจะประมาณนี้ ถ้าหัวขนาดนี้เฮาสิใส่ผ่าประมาณ หกซีกหกซีกหรือว่าแปดซีกก็ได้เนาะนี่ ก็หาเคียงหาเคียงก็เป็นไม้ธรรมดานี่แหละพี่น้อง นี่ผ่ากลาง บางเทื่อเอาหกบางเทื่อเอาแปดแล้วแต่เนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวตัวนี้จะทำหก นี่ค่ะ จะได้ประมาณนี้ นี่พี่น้อง ประมาณหกหรือแปดนี่ หกหกตัวนี้หกนะแล้วแต่ขนาดพี่น้องขนาดของหัวหัวหน่อยเอาสี่ก็ได้ หัวใหญ่เอาหกก็ได้เนี่ยค่ะนี่หัวหน่อยเอาสองเอาสี่เอาหกแล้วแต่ แล้วแต่ขนาดเนาะ ที่นภาพรจะลองผ่าจักสิบยี่สิบหัว ให้พี่น้องเบิ่งนะแนะนำให้พี่น้องเบิ่งก็คือ ผ่าตรงนี้ผ่ากลางนี่เด้อพี่น้อง ถ้าผู้ใดมีดคมแนะนำให้ห้องเขียงเด้อเอาเขียงห้อง เดี๋ยวมันจะมีดจะ ปักมือนี่หนึ่ง สองสามสามขนาดนี้เนาะพี่น้องเนาะ ผ่าแบบง่ายๆวิธีของนภาพรนี่ง่ายมากแต่ก็ได้ผลเด้อ อ่ะสิบหัวแล้ว นี่เราก็จะเอามาใส่กระถางเลยเด้อพี่น้องเด้อ ใส่ในกระถางนี่ปึ๊บ ใส่ในกระถาง แล้วก็รดน้ำธรรมดาวางในที่ร่ม ประมาณหนึ่งสัปดาห์ เอาใส่ในกระถางธรรมดา นี่ รดน้ำเบาๆนะคะเป็นเสร็จเรียบสิ้นเรียบร้อยแล้ว รดน้ำเบาๆวางในที่ร่มประมาณหนึ่งสัปดาห์ สองสัปดาห์ จะงอกออกมาเป็นแบบนี้ค่ะนี่คือตัวนี้กำลังงอก ประมาณหนึ่งถึงสองสัปดาห์อันนี้ได้ประมาณ หนึ่งสัปดาห์เนาะค่ะเนาะนี่ แค่นี้พี่น้องก็จะได้บัวดินที่ขยายเร็ว เกิดเร็วขยายได้เร็วแล้วพี่น้องนี่ นี่ได้หนึ่งสัปดาห์แล้ว กำลังแตกออก จากหนึ่งหัวก็จะมาเป็นสี่หัวห้าหัวเด้อพี่น้องเด้อ นี่ จากหนึ่งหัวก็จะออกมาเป็นสี่หัวห้าหัว นิยมพาใน บอนเอ้ยในบัวดินที่มีสีสวยๆขยะต้องการให้ขยายพันธุ์เร็วๆค่ะ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับผู้ที่ ต้องการ ขยายบัวดินเนาะพี่น้องเนาะสำหรับผู้ใดชื่นชอบการเฮ็ดเกษตรหรือว่าการปลูกต้นไม้ปลูกดอกไม้ก็ให้กดติดตามช่องนี้ไว้นะคะสำหรับคลิปนี้การผ่าบัวดินก็ไปแล้วจ้า